เดินสูงครับ
โอเคครับครับก็ก่อนอื่นนะครับทางองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับอปปสนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับทางท่านหัวหน้าพรรคนะครับซึ่งท่านได้แสดงเจตนารมณ์ที่กล้าหาญนะครับในเรื่องของการปกป้องชาติบ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะ ในการปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับมาอย่างยาวนานนะฮะแล้วก็ล่าสุดนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะได้ดำเนินการถึงขั้นที่ให้มีหนังนะครับ In Nation สองสี่เจ็ดห้า นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ของประเทศไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าประวัติศาสตร์ตรงนั้นน่ะที่มาเป็นยังไงนะครับเราได้นำมาฉายใน ภาพยนตร์นะครับสยามพารากอนด้วยนะครับซึ่งทางอปสเองก็เลยชื่นชมฮะวันนี้เราก็เลยมามอบนะครับแจกันดอกไม้นะครับมาให้นะครับพร้อมทั้งที่จะได้มีโอกาสนะครับขออนุญาตพูดคุยเพิ่มเติมด้วยนะครับเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองครับ
ครับก็ในนามของท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ขอขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับจากองค์กรที่ปกป้องพุทธศาสนา
ครับ
ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับครับครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทางพรรคนะครับ
ครับขอบคุณครับอ่ะรับไป
โอเค
โอเคเชิญนะพี่เชิญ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 